พอพอสอง ได้เขาบ่อือบ่อยากไปยึดเอา อืมบ่อือบ่อยากพอ ท้องถั่วเลยพอ ขอชักรอยไปได้ ได้ขอรอยให้รอย ท้าวเวสสุวรรณประทานมาแล้ว เนาะ
ลูกลูกได้นำบ่ปู่ ลูกสิไปหยิบนำแหน่ปู่
ไปหยิบได้เถอะลูกเดี๋ยวพ่อดูให้นะ ปิ้ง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 ผู้นี้ ไปคืออย่างปิ้ง ลูกบอลกระโดดลูกตั้งคือละ หยุดพอว่ะ อย่าลืมนะ มึงเรียกออก บ้านชื่อของ อย่าลืมนะ เอาไปคือเก่า
จ้า
เอาแนวตีแมงวันไปคือเก่า
ได้ผลแม่นบ่ปู่แนวติดแมงวัน
จ้า
ได้ผล ว่าหันพ่อเต๊ะว่าหันมันออก
ครับ
แต่บางวันนี้พ่อสิเต๊ะหันมันออก
ครับผม
ให้ไปติดตรงไหนหมูจักบ่อีนั่งนางบ่
โอ้คันติดตัวใดออกตัวนั้นงวดนี้
อืมเจ้าออกแค่ ติดตรงไหนออกตรงนั้น
ครับผม
โยทางมั่งเลยพอสิพาไปติดเก้าศูนย์นั่นมาโอ้ยเอาอีกแล้วเก้าศูนย์อีกแล้ว
ปู่สิติดเก้าศูนย์แม่นบ่ครับงวดนี้
พ่อสิไปติดเก้าศูนย์ให้มันออก
ครับผม
งวดบางหันพ่อติดว่าหันมันออกไหมมั้ง
ครับผม
จ้า
งวดนี้พ่อจะไปติดให้มันออกนะลูกนะอืม ถึงไปติดเก้าศูนย์เด้อ
ครับ
จ้า
จำไว้จะเงื่อนไป
ได้ยินแล้วปู่
ได้ยินแล้วจ้า
ไปติดให้มันออกอืม ขั้นมันบ่ออก อืม หูจักบ่มันถือเป็นโตไหน
มันสิเป็นตัวใดล่ะปู่
ขั้นมันบ่ออกแล้วขั้นพ่อติดเก้าศูนย์ขั้นมันบ่ออกพ่อจะบอกให้เด้อ
ครับผม
พ่อจะไปติด เก้าเก้า อืม
หือ อั่งเปาติปู่
ก็คืออังเปาตัว
ตัวหนึ่งคือคาจ่อรออยู่
เข้าใจโอเค อืม
ครับผม
อีนางว่าขอท้องโตขอท้องโตก็อยากว่ามากขอขอท้องก็ไปเอาทำไมเก้าเก้าอืมมาเว่าหนักเว่าท่า
อืม
เอาสองตัว
ก็แล้วแต่ตัวเก้าเก้า แต่ว่า ถือให้ตรงกันไปวันที่เก้าเก่าละ วันที่ยี่สิบเก้าเข้าใจวะอืมอีนั่งลาว่าไปมือไรพอวัดปูเทท่องไปมือไรน้องพอถือไปร่ำถวายทาง บุญรังเต็กวางเก้า ถือไปร่ำถือไปก้าวเอาน้ำเจ้าพอพระองค์
โอ้ยม่วนเด้ปู่เอ้ย
จุดประสงค์อีนั่งลาถือไปขอบัญชา
ป๊าดโธ่
คือไปขอวันพระปู่อนันตนาคราชองค์นั้น ว่าวันที่ยี่สิบเก้ามันแมนแล้วไป ลูกคือไปรำถวายกราบไหว้ตนเจ้าพ่อพระองค์
โอ้ อยากเป่า
ผู้ดี
ยิ้มอยากเป่าแคนใส่เด้ อยากเป่าเป็นเด้
จิตใจประสงค์ทางท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ขอให้พรไม่รามิใดลูกหลานน้อยที่คอยเอา วันที่ยี่สิบเก้านั่นละเจ้าลูกหลานพอให้พากันไป ไปหยิบเอาไว้ไว้ก่อนมันที่หมดแล้วพูด
อือฮึ
มีขตอนโรงหลา
โอ้
ยมาร่ำวันบอก วันที่เท่าเก่า เออให้ไปแห่ต้นเงิน
วันที่ยี่สิบเก้า
เออไปแห่ต้นเงินร่วมทางท้าวเวสสุวรรณเด้อลูกเด้อวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ครับผม
เออไปร่ำถวาย วัดปู่เททอง จะร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณวันที่ ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เป็นมื้อสันวันดีเนาะปู่
เป็นมือฉันวันดีทองเบิ้งแล้ว
ครับ
อืม แต่ทางรับอีนั่งลาที่ไปคืนเงินก็ไปหยิบเอาเก้าเก้าพอพอได้ว่าแนวใด
อืม
พอกะสิไปน้ำค่ารถบ่เสียจักบาท บ่ได้เสียค่ารถหรือพอไปเนาะอืม
ครับ
นั่นละเอาตามพ่อเว่านั่นละอืม
ครับ
แล้วเอาไปร้ายมันได้ภายในคือพี่อายหลงมักหน้าเท้าอืม ก็หลงมักหลังเมียกับผู้หายเนาะอืม เขาก็เป็นเด็กเป็นเด็กเขากับผู้งาม เขามากนั่นละแม่ว่าเอง
ครับผม
อืมเขา น้องเมียผู้ขาผู้หายก็เมียผู้ขาเลยหรือว่าฉันว่าอืมผู้รังคนหลายบาม ระวังหกบ่เนี่ย ระวังหกแน่เด้องั้นกินน้ำมะพร้าว อีนั่งก่อนก่อน
จ้าปู่
ระวังหกนะ
จ้า
กินน้ำไหลแค่น้ำมันละ เออมือนี่คือไปยึดไปจับกับไปโรดอืม ถ้าไปเอาบ้านที่ข้าวเก่ามันไปว่าได้มันถือมือ ให้ไปยึดไปจับเอามือหนึ่งเด้อ
ครับ
อืมมันจังถือได้อืม พออันโตได้จังสิเอาร้อยใบ ให้เอาร้อยใบไม่ให้เอาตัวใดอีกพอเอ้ยเอาเก้าศูนย์คือเก้านางรางอืม
เอาเก้าศูนย์ติปู่
โอ้ ยมาอุกมาอังน้ำเหล็กตรงนี้หลายป่านหลายมันคือออกมาทาง
เนาะจ้าปู่
อืม แต่แล้วแต่มันขั้นมันถ่วงแล้วหามไว้กับบ่อยู่คือเก่าอืม
ได้ ได้เวลาไปปู่เก้าศูนย์
พอว่ามันตรวจจ่อมอไก่แล้วนะ
ครับผม
อืม ข้างจังทันพอคือถือว่าไปตื้อไปหรอกเนาะ
ครับผม
จ้าปู่
อะ ให้พวกเราไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่มันสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้เข้าไหลมาทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยเอาคือเป็นการบ้านใบก่อนแล้วลูกเด้อ
ครับ สาธุ สาธุปู่
สำหรับวันนี้เอาแค่นี้พอจบข่าวอืม
ครับผม สาธุ สาธุปู่ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเนาะประมาณห้าโมงครับทั้งช่องก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวแล้วครับผม ครับก็มา ตามต่อเนาะครับเนาะครับว่า ปู่ หรือปู่ชีปะขาวเฮาเพิ่นโปรดภัยให้ตัวใดครับแอดก็พยายามติดตามให้อย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าจะยากทั้งรับโทรศัพท์เฮ็ดใดก็ต้องเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่ว่าจะลงคลิปได้ไปครับ เอฟ ซี ก็ติดตามให้คือเก่าก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ปู่ก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะที่ที่ว่าคลิปแรกแม่ครูเพิ่นก็นั่งเว้าเพิ่นจะขอบนบานปู่ ขอสองตัวแล้วก็ขอ อ่ารางวัลร้อยใบครับมาลุ้นกันว่างวดนี้แม่ครูสิขอปู่สำเร็จบ่ครับก็มาตั้งจิตภาวนาไปนำกันซอยๆแม่ครูไปเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสะพานบุญใหญ่เพิ่นพาหมู่เฮ็ดหมู่สร้างเนาะครับเนาะเพิ่นขอนำปู่จะได้ตัวใดครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เว้าไปเว้ามาเนาะครับเนาะปู่ก็บอกแม่ครูไปหยิบเก้าศูนย์คือเก่าเด้อครับเด้อเก้าศูนย์ครับก็ไปฟ้าวไปหยิบไปหา เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวไปหยิบไปหาไว้ครับเดี๋ยวจะบ่ทันเนาะครับเนาะส่วนสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ ครับผมเก้าเจ็ดศูนย์ ตอนที่จบคลิปเนาะครับเนาะปู่มาย่ำแม่ครูล่ำไปล่ำมาที่แรกก็บอกเก้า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 คันสีย่างลาสิไปหยิบอีหลีก็ให้ไปหยิบเก้าศูนย์ ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อสุดท้ายนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดครับต้องการสักการะกราบไป ท้าวเวสสุวรรณไว้ถ้าสักการะกราบไหว้เนาะครับเนาะก็พร้อมที่จะให้บูชาแล้วนะครับเด้อเพราะว่าตอนเย็นๆท้าวเวสสุวรรณก็มาแล้วครับอย่าซ่าครับเพราะว่ามันก็มีอยู่บ่หลายองค์นะครับมีอยู่ สามพัน องค์ครับซ่าก็อาจบ่ทันครับท่านใดต้องการเอาไว้ถ้าบูชาเนาะครับเนาะก็โทรมาทางช่อง ยิ้มแล้วรวยได้ครับก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งนะครับเด้อโทรมาบ่ได้รับก็บ่ต้องตกใจครับ แอดเห็นโทรเบอร์โทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวแอดจะโทรคืนนะครับเด้อ ครับ ครับสำหรับนี่ครับตัวเลขมื้อนี้ครับผม ตัวเลขมื้อนี้นะครับเด้อที่ปู่หาตาให้แนวทางครับแอดก็เพิ่งลงจากหอปู่เนาะครับเนาะครับช่วงเช้าๆครับครับนี่แหละครับเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าร้อยเจ็ดสิบพระองค์นะครับเด้อท้าวเวสสุวรรณครับเก้าร้อยเจ็ดสิบพระองค์ครับปู่ตาจะไปติด ปู่ตาจะไปติดไว้เอากาวติดแมงวันไปติดไว้งวดนี้ครับคือติดเก้าศูนย์เด้อพี่น้องติดเก้าศูนย์ครับผมครับแล้วก็ปู่ก็มาบอกเก้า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 ครับครับแต่ว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งปู่บอกเฮ็ดต้นเงินไปวัดปู่เททองวันที่ยี่สิบเก้าครับวันที่เศร้าเก้าปู่ก็บอกยิ้มวันที่เศร้าเก้าเด้อยิ้มเด้อครับแต่เว้าไปเว้ามาก่อนปู่จะลงนะครับเนาะปู่ก็บอกแม่ครูไปหยิบเก้าศูนย์คือเก่าครับเป็นตัวเลขที่แม่ครูบนขอบนขอบานำปู่ขอร้อยใบครับขอนำปู่ร้อยใบเลขท้ายสองตัวนะครับเด้อปู่ก็บอกเก้าศูนย์ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะทางช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ